รายการสวัสดีเมืองไทย โดย ดร.ศิวพร ศรีศักดินา
ไฟเขียวบริการฮอร์โมนยืนยันเพศสภาพ เป็นสิทธิประโยชน์ในหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ เรื่องนี้บอร์ดสปสช.เห็นชอบให้บริการฮอร์โมนเพศ เพื่อยืนยันเพศสภาพ เป็นสิทธิประโยชน์ด้านการเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนะคะ ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยมีกลุ่มเป้าหมายก็คือ คนไทยทุกคนทุกสิทธิการรักษาที่เป็นบุคคลข้ามเพศ และผู้มีความหลากหลายทางเพศที่จำเป็นต้องได้รับบริการนะคะ พร้อมทั้งเห็นชอบเพิ่มรายการฮอร์โมนที่เกี่ยวข้อง 6 รายการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยาฉีดหรือยาเม็ด และให้องค์กรภาคประชาสังคมจัดบริการด้านฮอร์โมนเพื่อการข้ามเพศ สามารถขึ้นทะเบียนเป็นสถานบริการสาธารณสุขอื่น เพื่อเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงบริการได้นะคะสำหรับขั้นตอนการรับบริการจะครอบคลุมตั้งแต่การให้คำปรึกษา การตรวจเช็ควัดระดับฮอร์โมน การสั่งจ่ายยาโดยแพทย์ รวมไปถึงการนัดหมายติดตามผล เพื่อให้กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศนั้น สามารถเข้าถึงบริการฮอร์โมน เพื่อการยืนยันเพศสภาพได้อย่างปลอดภัย ภายใต้การดูแลของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมค่ะ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ www.thaigov.go.th